ฮัลโหล
เออ นอนบ่หลับ
สัมภาษณ์กับเอฟ ซี น้ำหมากอยู่ คุยกับเอฟ
ฮะ
ซี น้ำหมากอยู่
บ่ <laughs> ต่างคนต่างคนต่างฝันดีติ
อันฝัน ฝันเขาเอาไปให้เขาตอนมื้อนั้นเขาก็ฝันว่าคนที่เอาเลขมานี่ล่ะ
อืม อืม
เห็นเล่าหอไปหาว่าซั่นว่า
อืม
เอาเลขศูนย์หกเนี่ย
โอ้ได้
บ้านนี้
คือคือคือได้มาแล้วไปฝันว่าได้หอไปหาติ
แม่นเอาเข้าเจ้าอั่นเอาไปเสี่ยงฝันว่าผู้ที่เอาเลขมาให้นี่หอไปหาบ้านนี้ข่อยก็มาฝันฝันว่าคือคือไปวัดนี่เอาไปเฮ็ดบุญวัดนี่แต่ว่าเอาเนื้อไปกองมีไม่ออกมีหยังมาเฮ็ดเนื้อเฮ็ดหยังแหมเนื้อเต็มวัดอยู่
อืม โอ้อยู่
เนื้อสดๆนี่แหม
อยู่เทิงศาลาบ่หรืออยู่ไส
อยู่เทิงศาลาอยู่เทิงศาลาแล้วผู้เอาเลขมานี่หันไปนั่งอยู่นำพระบัดนี้ก็เลยว่าเอามันคือฝันจังซี่ฝันว่าได้เอาไปเอาเนื้อมาบัดนี้ไอ้ท่านก็เลยบอกว่าบ่ได้สิบ่ได้ไปเฮ็ดบุญคำชะโนดว่าผู้เฒ่าว่าให้เฮ็ดบุญอยู่บ้านเพราะว่าได้โชคอยู่บ้านก็เลยสิเฮ็ดอยู่บ้านเลี้ยงคนเลี้ยงพระอยู่บ้านเลี้ยงอัน
อืม อืม
เอฟ ซี สิไปก็ให้ไปหานั่นอยู่บ้านนั่นเฮ็ดบุญเลี้ยงกันอยู่นี่ซะว่าซั่นว่า
อื
มันคือฝันเกี่ยวกันซั่นดอกว่าคือฝันโยงไปหากันจังซี่ซั่นดอกมันบ่แม่นเข้าแล้วบ่ซั่นดอกว่าสองคนสามคนแหละที่ว่าเอาไปแต่ว่าก็ลองเบิ่งก่อนเสี่ยงเสี่ยงเบิ่งมันเสี่ยนอันตัวนี้ไปเสี่ยงผู้ใดเสี่ยงแม่นก็ไปเสี่ยงเบิ่งแต่ข่อยหันฝันเที่ยเดียวแค่นั้นล่ะ
ม แต่ว่าผู้ผู้ไปผู้ไปเอามานี่ก็ฝันดีแล้วแม่นบ่แตะก่อนไปเอา
อัน เออผู้เอาผู้เอามากับฝันว่ามีคนมากินข้าวเต็มบ้านตั้งแต่ตองวดพุ่นน่ะ
อืม
เออแต่บ่ทันได้เลขพุ่นบัดนี้เฮาก็ฟังเบิ่งก่อนเฮาก็ฟังไปเรื่อยๆคือคือสิบอกโค้งสุดท้ายดอกอย่าฟ้าวไปเอาไว้หลายเอาไว้จักเล็กจักน้อยซะก่อนเพราะว่าบางเทื่อมันก็มันก็เคยมีสอนว่ามันบ่ต่องวดนะลุงเนาะ
อืม ก็ว่าจั่งซั้นล่ะมันก็
อ่า
มันก็สองงวดสามงวดแล้วหาเที่ยนบ่ต่อได้นะ
เออมันมันสิเว้นงวดคือวังกี้หั่นนะคือคือเฮาได้สี่หกแล้วมันมาเว้นงวดโตนเจ็ดเจ็ดหั่นนะ
เจ็ดเจ็ดมันก็เข้าอยู่เด้
มันสิเสียแต้ม
มันก็เข้าอยู่แต่ว่ามันมันบ่ชัดเจนซื่อๆมันเป็นทะเบียนรถ
เออมันมันมันเป็นเสียแต้มไปหั่นเด้
อืม
บัดนี้ถ้าเพิ่นให้เฮาตรงเฮาเสียแต้มขึ้นศูนย์หกศูนย์เจ็ดคือจังใดกันเฮาบ่ทันได้คิดไปคือคือให้รอความฝันโค้งสุดท้ายอีกว่าไปเฮ็ดบุญมาแล้วนี่สิฝันดีบ่หั่นนะฝันเอาเน้นๆบ่คือเก่าหั่นนะ
อืม
คือตอนนี้เฮาคือเพิ่นท่าส่วนบุญนำเฮาอยู่เพิ่นบ่ทันมาอั่นบอกเฮาชัดเจนจังซี่นะ รอรอคือเอาไปตัวนี้ไว้ไป ไปนี่ไว้ก่อนไปแต้มไว้จักหน่อยก่อนแล้วก็
ก็ เป็นจั่งใดความในใน
ถ้าอยากเน้นๆเลยฮะ
ในความในความในใจเจ้าของอั่นคันฝันมาจั่งซี้แล้วมันมันคือเก่าบ่มั่นใจมันคือเก่าคือจั่งงวดก่อนก่อนมาบ่
การห้าสิบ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 ต้องรอฝันอีกเน้นๆก่อน
อืม ถ้า
คิดว่าถ้าไปเฮ็ดบุญมานี่ล่ะ
อืม
มันสิฝันช่วงพุ่นนะวันที่มอสิฮอดเลขออกสองมื้อสามมื้อพุ่นน่ะ แล้วสิบอกก่อนสิบอกโค้งสุดท้ายอีกก่อนดอกจักสองมื้อก่อนเลขออก
ก่อนเลขออกมันก็สิเป็นสามสิบสามสิบเอ็ด
ว่า อ่า
มันประมาณวันที่สามสิบสามสิบเอ็ดเนาะ
ยี่สิบแปด ยี่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้านี่ล่ะเดี๋ยวก็สิบอกโค้งสุดท้ายโลดดอกว่าว่าฝันดีบ่หั่นสิสิบอกเลย ว่าเน้นบ่ฮือบ่ฮือเบาจังซี่นะ
อืม อืมแต่ว่ามื้อนี้วันพระมื้อนี้วันพระวันที่ยี่สิบเก้าเป็นวันพระคือกันเดะ
แต่ว่า อ่าเป็นวันพระจุดธูปท้าวเวสแล้วได้ศูนย์หกกับเอื้อยคือกันหั่นแหมงวด
อืม
วังวังวังหัน
ได้ศูนย์หกแต่ว่ามันออกมันออกหกหนึ่งแม่นบ่งวดมันหั้น
พากันไปจุดธูปไว้ อ่า แม่นแม่นมันได้สามศูนย์หกกับสองศูนย์หกต่อกันคือเพิ่นสิเพิ่นสิเรียงคิวไว้ให้บ่คิวหนึ่งคิวสองไปบ่ซั่นดอกว่า
อ่างวดมันหั้นหกหนึ่งมื้อหนึ่งงวดนี้เพิ่นสิให้ศูนย์หกบ่ติ
เออคิดว่าจังซั่นเด้ก็รอมันก็ความฝันมันก็มีส่ำนั่นล่ะแต่ก็ห้าสิบห้าสิบต้องรออีกก่อนโค้งสุดท้ายสิเน้นให้ดอกเพิ่นสิบอกดอกว่าเฮาสิเอาเบาเฮาสิเอาหนักอะนะเออเฮาสิสิบอกดอกอีกกันก่อนเลขออกจากสองมื้อว่าฝันดีบ่ให้ไปเฮ็ดบุญมาก่อน
แต่ว่าก็ไปทำบุญก่อนเนาะ
แม่นคือได้เว้ากับเพิ่นแล้วว่าสิไปเฮ็ดบุญไปเฮ็ดบุญแล้วก็เฮาถ้าเฮาฝันดีเฮาก็จั่งสิบอกดอกว่าเน้นเอาป้ายแดงบ่
อืมคืออยู่
เออ
เอฟ ซี เพิ่นก็รอหม้องนี้ล่ะเป็นตาได้ป้ายแดงหม้องนี้ล่ะ
ไม่ค่อย เรามีความหวังมีความหวังบ่มีปัญหาดอกมีความหวังคันเพิ่นให้เฮาอยู่ตลอดจังซี่
อืม
ไปหากันก็ยังว่ามึงบ่เชื่อกูบ่นะ
ก็ว่าอยู่ อืม
ว่านี่มึงบ่เชื่อกูบ่มึงบอกแล้วเด้มึงบ่เชื่อกูบ่เอาพอแสนบ่ว่าซั่นลุง
อืมเพิ่นว่านั่นน่ะ
อืมแม่น
เอาพอแสนบ่ติ
ไปคุยกันสองคนล่ะลูกไปนั่นบ่อยู่นั่งท่านั่นนั่งท่าบ่ทนก็เลยไปหยอดน้ำกรด
อืม
หยอดน้ำกรดออกมาก็เลยมาโทรหากันตอนแลงยังมันได้คุยกันมึงบ่เชื่อกูบ่มึงเอาพอแสนบ่ซั่นว่า
อืม
เว้ากัน
งวดนี้แฮ่งเว้าจังเนาะแฮ่งเว้าคักกว่าเก่าเนาะ
เออจังว่าข้อยข้อยก็แต่ว่าข้อยหันบ่ทันฝันประกอบข้อยก็เลยว่าบ่ทันนั่นว่าเน้นหั้นนะก็เลยว่ารอฝันฝันคักๆแน่นๆคือจังว่าหันก่อนเพราะว่ามันก็
อืม
สองสาม มื้อมานี่มันก็ฝันแต่แค่นั้นหั้นนะเมื่อคืนเขาก็มาโยนประทัดมื้อห้าทุ่มกว่าก็เลยตื่นกับอีนางเป้มาเสียงปืนคือประทัดเป้ซั่นดอกว่าเสียงเขาโยนประทัดแม่ขี่มอไซค์แป้นๆมามาโยนประทัดหลอดบ้านนี่เราสี่แยกก็เลยโอ้ยเนาะซั่นดอกว่าสิสิฝันจักหน่อยนะซั่นดอกว่า
อืม
แต่ว่าคนอื่นเขาเจ้าก็ว่าฝันดีไอ้นี่ก็ฝันแม่นงวดแกงวดเมื่อกี้แกก็ฝันว่าพ่อใหญ่เป่านี่เอาหัวอาหารไปวางไว้ข้างล่างแกได้หกหนึ่งไปแกก็ซื้อข้างล่างบัดนี้
อืม
แต่ว่างวดนี้ฝันว่าพ่อใหญ่เป่าหอไปบัดนี้
อืมมันสิขึ้นบนบ่ฮะ
จังว่าว่าหั่นแหล้วแต่ต้องรอโตพุ่นน่ะแต่ว่าก็แต้มแต้มไว้ก็กลับไปเอาลอตเตอรี่มาไว้แค่หาคู่นึงเนาะ
อืมก็ยังว่าโอ้ยเขาให้แหน่ให้ได้มีปัจจัยไปทำบุญนำเพิ่นได้ไปสร้างซอยเพิ่นนะเพิ่นสร้างหอพระอยู่หั่นทันได้ใกล้สิแล้วอยู่
เอฟซีทั้งหมากทั้งพี่จ่ายเงินบ่ทันได้เบิดอยู่
บ่
แม่นทั้งคำประปาแท้
มันคือใจซ่าแท้ คือใจซ่าแท้
ไว้ถึกหลายเจ้าเนาะ
บ่
ให้หนึ่งขายว่าแม่ลูกดึงไว้พ่อแล้วแม่พ่อแล้วแม่เฮ้ยมาโลดลัดซะทั้งนี้เกินขาสั่นเนาะมาโซจ่ายเงินเขาเนาะเกือบได้ขายสวนยางเออ
อ๋อ อืม อืม
<laughs> จ่ายจ่ายกันบ่ทันแล้วแต่นั้นลางคนนั่นโทรมาคนคุยนำกันเมื่อกี้เขามาจ่ายมื้อเช้านี่แต่พอดีสิได้เงินไปจ้างคนเกี่ยวข้าวนะ
<laughs> จ่ายกันทันได้แล้วอยู่ติ
เอ้ยข้อยก็เอาขาใหญ่เขาก็มือเดียวเขาก็โอนของข้อยโลดแล้วเนาะ
อืมขาน้อยก็สิลำบากแน่
อืมขาน้อยก็มาลองจ้องแจงแล้วเอาขาใหญ่เลยแต่ว่าข้อยก็ว่าสิลงไปลงไปเอาน้ำแก่ไว้จักพันคูณพันก่อนคันฝันดีก็จั่งสิไปนวลเอาอีก
อืมเสียวห้องท้องไว้ก่อน
อันน้ำเจ้าใหญ่นี่ล่ะ
เสียวห้องท้องไว้ก่อนส่ำนั้นแม่นบ่
เสียวห้องท้องไว้ก่อน
<coughs>
แล้ววันนี้ประมาณก่อนสิเลขสิออกสองสามมื้อจั่งสิไปลงอีกคันเจ้าของฝันแล้วก็สิสิบอกดอกสิบอกลุงดอกโค้งสุดท้ายว่าซัดรถลุงบ่ซัดเบาๆก็สิบอกที่ที่หลัง
อืม
ให้ฝันแน่นๆก่อน
<coughs>
ความฝันก็ได้ส่ำนั้นล่ะความฝันฝันว่าได้ไปบุญได้ไปเฮ็ดไปจังหันวัดแล้วก็ไปเห็นเนื้ออยู่วัดนั่นล่ะแล้วกันเฮ็ดเนื้อกองเอเล่เนื้อสดๆหั่น
อ๋ออัน
สะซ่ายอยู่เทิงศาลาเนาะ
<coughs> ได้ไปจับไปบายนำเขาเจ้าบ่
บาย
อืม
บายเนื้อซุมันเหี่ยลงมายายนั่นเทออกจากกะมังล้นกะมังมาน่ะ
อืม
เอ้ายายคือเฮ็ดเหี่ยคักแท้ข้อยก็ไปจับขวดเขาเนาะจับกองเขา จังว่าว่านจังว่าเพิ่นไปหาก็ผู้นั้นก็บอกเพิ่นมาว่าฝันดีได้งวดนี้ฝันดีอยู่ได้งวดนี้เพิ่นว่าก็นี่ล่ะเพิ่นก็ให้เฮามาตัวเดียวเนาะให้ศูนย์หกมาตัวเดียวนี่
อืม
บอกคำเดียวแต่มือพุ่นล่ะมือซุ่มกันพุ่นล่ะไปมือบ้านนี่ก็มึงบ่เชื่อกูบ่แค่นั้นแหละบอกเลยเด้มึงบ่เชื่อกูบ่เอาพอแสนบ่คือคือเที่ยวนั่นแหละเที่ยวช่วงข่อยบ่สนใจเอาน้ำเพิ่นนั่นแหละ
จัง อืมแต่กี้ก็บ่สนใจปานใดเนาะ
แม่น
จนว่าเท่าเดี๋ยวนี้
บ่ได้สนใจเออ
ก็แม่นอักเอาแต่ตะกี้คักแล้วเนาะ
เอ้ยก็ยังว่าผู้ใดกันเอื้อยผู้หนึงก็ยังบ่สนใจเนาะบอกว่าหกหนึ่งคันหกหนึ่งออกมาก็สิมีแฮงอยู่ข่อยว่าหั่นน่ะ
อืม
เราก็ยังบ่เอาแล้วก็ยังเสยเห็นบ่คนบ่มีดวงน่ะไปนำกันไปกินนำกันไปเที่ยวนำกันน่ะว่านั่นได้ยินไอ้ต้อยว่าอยู่คันออกหกหนึ่งนั่นมีแฮงหลายเติบอยู่น่ะ
อืม
เราก็ยังบ่ได้จังบาทเนาะคนเล่าคนมักเลขก็ดอกเรายังบ่ได้เนาะเราดวงบ่มีเนาะ
ธรรมดา มันอยู่กับดวงคนเฮาพร้อม
แม่นแล้ว
เออ เอฟ ซี ก็มา
เอื้อยแท้ๆนี่แหล้ว
เอฟ ซี ก็มาอาศัยดวงของน้องลานี่ละ
เออก็ลาก็ซื้อเฮาต้องซื้อบนซื้อล่างนำแต้มไว้หั่น
อืม
ก็บนล่างแต้มไว้ให้เสมอกันคือข่อยนี่ข่อยบ่นั่นเนี่ยข่อยให้เสมอกันเลยยอมลงทุนจักหน่อยเป็นว่าเออเอาให้มันเสมอกันบนล่างไว้เลยจังซี่บ่เฮาก็บ่ออกมาเฮาก็บ่เสียใจ
โอเคโอเคครับ
เดี๋ยวคันฝันดีเดี๋ยวสิบอกกันโค้งสุดท้ายอีกดอกแต่ว่าก็เอาจดไว้ซะก่อนบอกเอฟซีเพิ่นจดไว้
โอเคครับ เอาไว้หาเที่ยผู้ใดอยากกันนั่นก็จะฟ้าวออนไลน์เนาะเอาไว้หน่อยๆอืม
คันมีทุน เออว่ามีทุนก็ไปแต้มไว้คันผู้ใดอยากนวลคักๆได้ป้ายแดงก็รอโค้งสุดท้ายก่อนจัก สองสาม มื้อก่อนเลขออกสิบอกอีกดอก
แต่ว่าผู้
ไปเฮ็ดบุญมาก่อน
แต่ว่าผู้เว้าอยู่นี่สิไปพันคูณพันก่อนแม่นบ่เนี่ย
แม่นเอาพันคูณพันไว้ก่อน
โอเคโอเคครับ
คันคันฝันดีก่อนนั่นโค้งสุดท้ายก็สิบอกอีกดอกให้นวลเอาป้ายแดง
โอเคครับ
จ้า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 
ครับครับสวัสดีครับ
จ้า
อ่ะตามที่พี่น้องท่านผู้ชมได้ยินนะครับน้องสาวเพิ่นก็เว้าจังซั่นล่ะนะครับเพิ่นว่าศูนย์หกหางเดียวไปซื้อไว้ก่อนเด้อเดี๋ยวก็รอโค้งสุดท้ายนะครับรอโค้งสุดท้ายน้ำเพิ่นก่อนแต่ว่าของเพิ่นนี่พันคูณพันแล้วเพิ่นว่าอ้าวขอให้พี่น้องพิจารณาเบิ่งนะครับใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับเด้ออ้าวขอให้พี่น้องท่านผู้ชมอยู่ดีมีแฮงโชคๆกันหมานครับผมจังมาติดตามกันใหม่มาพบพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ